กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
สวัสดีจ้าพี่กิ๊ก พี่กิ๊ก พี่กิ๊ก โอ้โหสองร้อยสามสิบสามคนไม่น่าเชื่อ จะมีไม่มีคนซื้อของฉันเลย สวัสดีจ้าลิสา ตื่นเช้านะ แอมหมีตื่นเช้าจังตื่นตีห้าจ้า มาทำความเพียรนั่งสมาธิ ตื่นทุกแบบนี้ทุกวันจ้ะยังไม่แก่นะ สวัสดีจ้า แม่แม่ทานข้าวอยู่หรอครับพี่หมีไม่รู้เลยจ้ะ สาธุสาธุ <sighs> มีแล้วหนึ่งออเดอร์ขอบคุณมากจ้ะสามร้อยห้าสิบแล้วจ้ะ ขายนิดหน่อยเร็ว เร็ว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  สามร้อยห้าสิบแล้วขาดอีกพันหก วันเช้านี้เอาสักสองพันก็พอ สวัสดีครับคุณเซย่า เช้านี้เอาสองพันก็พอ สองพันแล้วเดี๋ยวอีกหมื่นแปดเดี๋ยวเข้าไปหาเอา สายๆบ่ายๆเย็นๆทุกคนช่วยผมซื้อหน่อยนะเมตตาผมหน่อยเถอะ เมตตาแอดมินตัวดำๆตาดำๆดูสิเนี่ย เห็นปะ ไม่สงสารกันบ้างเหรอทุกคน ทุกคนไม่สงสารผมกันบ้างเหรอดูสิ สงสารแต่แม่ปลาบูแต่ไม่สงสารฉันเลย ตะกร้าตะกร้าตะกร้า นี่นะจ๊ะ ปิ่นคำขอบคุณเป็นซื้อของในตะกร้าได้ไหมจ๊ะแล้วจะดีมากเลย แล้วฉันจะรักคุณคุณพี่กิ๊ก คุณพี่กิ๊ก ผมจะรักทุกคนเลย ผมจะไม่รัก TikTok ไม่รัก no I I hash TikTok ฉันเกลียด TikTok ฉันเกลียด TikTok ฉันเกลียด TikTok ฉันรักคนซื้อฉันรักคนซื้อฉันรักคนซื้อ ตะกร้าจ้ะตะกร้าตะกร้าตะกร้า ตอนนี้มีคนซื้อบ้างยังเนาะ โอ้ยหนึ่งออเดอร์คือเก่า ตอนนี้หนึ่งออเดอร์คือเก่า สองร้อยยี่สิบเจ็ดคนเข้ามาทำอะไรกันจ๊ะหืม ทุกคนเข้ามาทำอะไรกันจ๊ะ ฮายสวัสดีครับ สวัสดีจ้า โคนิจิวะ บองชู มารอดูอาจารย์ ไม่ได้รอ ไม่ให้รอจ้ะ ไม่ให้ดูจ้ะ ต้องให้อาจารย์เป็นคนอัปเดตเองนะ ไม่อยากอัปเดตละจ้ะ มันไม่ดี มันเสียมารยาทนะ การที่เรารู้อะไรก่อนนะ การที่เรารู้อะไรก่อนแล้วรีบไปบอกคนอื่นมันไม่ดีหรอก บางทีเจ้าตัวเขายังไม่อยากให้พูดเลย บางทีอาจารย์เขาอยากจะโพสต์เองอะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าไปทำอย่างนั้นเลย สวัสดีครับ มันไม่ดี ทุกคนนะ เก็บความเล่าร้อนของเราเนี่ย เอาไว้ในใจก่อน อย่าเที่ยวไปบอกคนโน้นคนนี้คนนี้ เหมือนเรารู้ความลับคนอื่นอ่ะ อย่ารีบไปพูดเลยมันไม่ดีหรอก บางทีเจ้าตัวเขามันอาจจะมีผลกระทบกับเขาก็ได้ เขาอยากจะไม่ให้พูดก็ได้ เราต้องได้รับอนุญาตจากเขาก่อน อันนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง ไม่ได้ว่าใครนะ สวัสดีครับ เรื่องบางเรื่องอ่ะเขาอ่ะอยากเก็บเป็นความลับ พอเราเราไปรู้แล้วอ่ะ เขาไม่อยากให้พูดหรอก มันจะเป็นบางทีมันอาจจะเป็นผลเสียกับเขา อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แล้วผมมันไม่ชอบเลยนะ ผมบอกให้ ผมไม่ชอบเลยนะ การเป็นคนนินทาว่าร้ายกันเนี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่องคนนั่นไปบอกคนนี้ เอาเรื่องคนนี้ไปบอกคนนั้น ผมไม่ชอบเลยจริงๆ มีอะไรปะทะกันต่อหน้าเลย ไม่ต้องพูดลับหลัง ผมนี่ชอบมาก ใครหลายคนที่อยู่ใกล้ผมมันจะรู้ ใคร สวัสดีจ้าทุกคน ใครที่อยู่ใกล้ผมมันจะรู้ว่าผมเป็นคนปะทะกับทุกคนนะ ผมไม่สนใจอ่ะ ผมใส่หมดอ่ะ ผมปะทะกับทุกคนเลย ผมพูดตรงๆต่อหน้าเลย ไม่มีการเขาเอาไปเอาเขาไปพูดลับหลังหรอก เขาไม่ได้ยิน เอาเขาไปพูดลับหลังอ่ะ มันไม่ได้ยิน สวัสดีครับ ทุกคนแอดมินน่ะจะรู้ ถ้าใครรู้รู้จักผมดีนั้น รู้จักหรือว่าสัมผัสผมอ่ะจะจะรู้เลย อาจารย์อ่านไลฟ์จ้ะ จริงๆ ทุกคนอ่ะ ตะกร้า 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 ซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน ยิ่งน้องแหลมอาจจะรู้ ยิ่งเป็นน้องแหลมอาจจะรู้ พี่อะตัวไฟเลย พี่บอกให้ ไม่สนใจหรอก พูดลับหลังเขามันไม่ได้ยิน มันไม่ดัง พูดพูดต่อหน้าไปเลย รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็เรื่องของคุณ จบ อ๋อมันคนละโรงงานจ้ะ แก้วมันโรงงานหนึ่ง จริงๆอย่าไปกลัวที่จะพูดความจริงกับเขาถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราจำเป็นต้องพูดกับเขาก็พูดไปเลย อย่าไปพูดลับหลังกันมันไม่ดี ปะทะไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะข้อเสียมันมีเพราะเดี๋ยวสมมุติว่าเราดีกันน่ะ หรือว่าเราได้ยินจากคนอื่นน่ะอ่ะ กูไม่ผิดอะไรอยู่เดียวกูมาพูดทำไม อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมพูดให้กูฟังไปพูดคนนู้นฟังคนนี้ฟังใช่ปะล่ะ อืมไม่ดีหรอก ลองลองเอาไปดูลองเอาไปใช้ดูสวัสดีครับทุกคน ลองเอาไปใช้ดูนะตามที่ผมบอกอ่ะอันนี้เรื่องจริง พูดต่อหน้าไปเลยรับได้ไม่ไม่ได้เรื่องของเขาอย่าไปมีผลประโยชน์ใครอย่าไป อย่าไปรับผลประโยชน์ใครอย่าไป อย่าไปให้มันน้ำมันท่วมปากอ่ะทำอะไรก็แล้วแต่พยายามพยายามพยายาม ผมนี่ไม่สนใจใครเลยผมบอกให้ใครจะมาให้ช่วยทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ถ้าไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ถูก ตามธรรมนะ ถ้าไม่ไม่ถูกตามธรรมนะโอ้เอาเงินมากองตรงหน้าก็ไม่ทำจ้ะไม่ได้สนใจเลยเรื่องเงิน หรือเอาผลประโยชน์มาให้นะไม่สนใจผมอะไม่ว่าใครก็แล้วแต่อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าใครด้วยอันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมตามธรรม มีที่ยี่สิบไหม ไม่มีมีจ้ะแต่ไม่ให้ อาจารย์กลับบ้านได้ไหมคะไม่รู้อะจ้ะ อืมไม่รู้เลย นะทุกคนลองเอาไปใช้ดู พอไปใช้ดูเนี่ย มันก็จะ มันก็ชีวิตของเราก็มันก็จะดีขึ้น สั่งตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวสั่งทางน้องเตยนะคะโอเคขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลสวัสดีครับ อืม อย่าไปเก็บมาใส่ใจมันไม่ดีหรอก ตะกร้าครับตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคนสินค้าฉันไม่เพิ่มเลยนะ โอ้สินค้าฉันได้สามร้อยห้าสิบเองโอ้ my god ทุกคนมันมีปัญหากับทุกคนแหละ ทุกคนอ่ะมันมีปัญหาทุกคน แต่ก็ไปยึดมันไงมันก็เลยมีปัญหา ก็ไอ้นั่นของกูไอ้นี่ของกู อืม มีอัตตามีตัวตน หลวงพ่อกันหาถึงบอกไงขอบคุณมากครับหลวงพ่อกันหาถึงบอกไงอย่ามีอัตตาตัวตนอ่ะ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนหลวงพ่อกันหาพูดตลอดเลย ผมอ่ะเริ่มน้อมมาพิจารณาเข้าหาตัวเองอ่ะตั้งแต่หลวงพ่อกันหาพูดหลวงพ่อพูดหลวงพ่อพูดอะไรไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนไปหาความความหมายอ๋อการไม่มีตัวตนก็คือ ไม่ต้องไปมีตัวตนกับใครเลย ไม่ต้องไปมีตัวตนกับใครทั้งสิ้น ไม่ต้องไปมีอัตตาไม่ต้องไปมีตัวตนกับใครทั้งสิ้น ใครกระทำผลใดไว้ยับรับผลนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ อีกสามนาทีฉันจะไปแล้วนะ แก้วสีขาวหมดแล้วเหรอครับ กดไม่ได้ค่ะ น่าจะเหลือสีดำ สาธุ สวัสดีครับพี่การ สวัสดีครับ ผมอะเวลามีศัตรูนะ เวลาเวลาเวลาผมมีคนมาโจทย์ผมมีคนมาเกลียดผมในกลุ่มแอดมินนะ ผมทำไงรู้ป่ะ รู้ป่ะทุกคน ผมทำไง เวลาที่ผมมีศัตรู หรือว่ามีคนที่เขาไม่ชอบผม หรือว่ามีคนที่เขาแบบ ชอบว่าผมชอบอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้ไหมทุกทุกคนผมทำทำไงรู้ป่ะ ผมเดินชนเลยจ้ะ เดินไปขอโทษเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวก็ดีกัน เพราะมันต้องทำงานด้วยกัน มันอยู่ด้วยกัน ยังไงก็ต้องดีกัน มันเสียเวลาที่แบบว่า สิบยี่สิบวันทะเลาะกัน วันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวมาดีกัน แล้วมันเสียเวลา คุยแม่งเลยจบ เคลียร์เลย คุยได้ก็คุย คุยไม่ได้ก็ตามนั้น ก็ไม่ต้องคบคบกับเขา จบ แค่นั้นเลย ถือว่าเราไปขอโทษแล้ว ขอโทษขอโพย รับได้ก็ รับได้ก็โอเค รับไม่ได้ก็จบไป ก็แยกย้ายกันไป ก็ต่างคนต่อไปก็ไม่ต้องมาคุยกันแค่นั้นเอง ว่าต้องเคลียร์ปัญหา สวัสดีครับทุกคน ช่วยกันซื้อของด้วยนะ พอดีโทรศัพท์เข้า โหยังหนึ่งสินค้าขายได้หนึ่งออเดอร์เหมือนเดิมเลย โอ้ my god จริงๆนะทุกคน ผมจะบอกอะไรให้นะ อย่าไปทะเลาะ อย่าไปอะไรกันเลย เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้ว จริงๆ ตะกร้าครับตะกร้า สินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดแล้ว อย่าให้เพลงนี้มันเป็นจริง เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป อืม ไปฟังบ้างเพลงคิดถึงอ่ะ อย่าให้เพลงนั้นมันเป็น อย่าให้ความนั้น ไอ้เพลงนั้นมันใช้ได้จริง ทุกคน ปะทะเลย ใครโกรธกับใครเนี่ยคุยกันเลย โตโตกันแล้ว โตโตกันแล้ว แต่ละคนเนี่ยไม่ใช่สิบหกสิบเจ็ด เออ ถ้าเป็นลิสามันเด็กว่าไปอย่างยี่สิบอะไรเงี้ย เออ อันนั้นมันยังผ่านโลก ผ่าน ผ่านโลก ผ่านอะไรมา ไม่ ไม่มากเท่าไหร่ แต่สี่สิบอัพ สามสิบอัพเนี่ย ควรคุยกันได้แล้ว ไม่ว่าใครจะทะเลาะกับใครนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมยกตัวอย่าง เหมือนผม เหมือนกัน ที่เล่าให้ฟังไปตอนต้น ปะทะเลย ปะทะนี่ไม่ใช่หมายถึงไปตบตีกันนะ หมายถึงว่าไปเคลียร์กันเลย จะได้ไม่ต้องติดค้าง ถูกต้อง อืม เคลียร์กันเลย เพราะอะไร ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะ เราก็ต้องเจอกัน เดี๋ยวเราก็ต้องดีกันในวันวันใดวันหนึ่งข้างหน้า แต่ถ้า แต่ถ้าจะลาออก โอเค ไม่ต้องไปคุยดีกับมัน สามารถทำได้ แต่ก็ควรไปขอโทษเขาหน่อย จริงๆแล้วตามมารยาทที่ผมพูดเมื่อกี้ผิดขอโทษด้วย จริงๆเราจะควรไปขอโทษขอโพยเขาผิดไม่ผิดอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราขอโทษทั้งๆที่เราผิดได้นะ ไปขอโทษเขาก่อนนะโห ถือว่าเราลดอีโก้เราไปได้เยอะเลยอ่ะ สวัสดีครับ ผมนะเคยทะเลาะกับผู้ใหญ่นะ ผมไม่ผิดด้วยนะ ผมยก ผมไปยกมือขอโทษ ยกมือไหว้ขอโทษเลย ผมถือว่าผมในฐานะที่ผมเป็นเด็ก ถือว่าผมผิดในการที่ผมเป็นเด็กแล้วไปละลานเขาแค่นั้นเอง ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปมีไม่มีมารยาทใส่เขาอ่ะ คือเด็กไม่รู้จักเด็กอ่ะ แต่ผมขอโทษในเวนั้นนะ แต่เรื่องผิดไม่ผิดอีกเรื่องหนึ่ง ผมขอโทษไปก่อนเลย เขาจะรับได้ไม่ได้เรื่องของเขา แก้ที่เราก่อน แก้ที่เราก่อน ก็คือการไปยกมือไหว้ขอโทษเขา อืม ตะกร้าแต่ตะกร้าโหไม่มีใครซื้อ ไม่มีใครซื้อสินค้าฉันเลย โอ้ my god จะเป็นลมไหมเนี่ย ขายได้ออเดอร์เดียวเอง อุ๊ย จะแปดโมงแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้ว จริงๆเมื่อวานอาจารย์อะเจ็ดโมงไอ้แปดโมงเนี่ยอาจารย์ยังไม่นี่นะ ยังไม่ตื่นนะ เมื่อวานฉันเข้าไปอาจารย์เพิ่งตื่นนะ หรือว่าเราจะเข้าไปโหลดกว่านี้หน่อย แต่เวลาต้องเป็นเวลาไม่ได้ ครูบาอาจารย์ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะ ทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าหน่อยนะทุกคน น้ำพริกแดงน้ำพริกตาแดงแมงดาปลา น้ำพริกแมน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดทอดลาพร้อมทานสินค้าอยู่ในตะกร้านะคะทุกคนนะนะทานนะทานจ้า ตะกร้าตะกร้าตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดและพร้อมทานสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับทุกคน ตะกร้าตะกร้าตะกร้าช่วยซื้อสินค้าตะกร้าด้วยนะครับทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาร้าทูตลบต้มยำผ่านไหม เอาใหม่เอาใหม่จะถึงห้องแล้วเดินวนอีกรอบหนึ่ง ตะกร้าครับตะกร้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดและพร้อมทานสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคนนะจ้าจ้า เอา อ๋อไม่กระเตื้องเลย หมดการที่พูดมา ทุกคน อย่าดูสินค้าในตะกร้าได้ไหมไม่ต้องดูซื้อไปเลย มีแต่ขึ้นคำว่าดู บักอันนี้นี่ ถ้าไม่ได้อีกหนึ่งออเดอร์ฉันไม่เข้าห้องอาจารย์ไม่ต้องกินข้าวฉันจะอยู่ตรงนั้นนะ ฉันจะนั่งไม่เป็นหมาเผาอยู่ตรงนั้นอ่ะ อืม ไม่ได้หนึ่งออเดอร์ไม่น่าไม่เข้า นั่งอยู่หน้าห้องเลยเอา ดูใครใจดำก็เชิญ ซื้อหมูกับพี่หมีทำยังไงคนนั้นสก้าเลยจ้ะ ไม่เข้าแล้วอยู่นั่งอยู่ตรงนั้นอะจบ ไม่ต้องเข้าอืม อืมนั่งเนี้ย ให้หมอถามให้พยาบาลถาม ถามว่า นั่งทำอะไร แล้วจะไม่ตอบด้วยไม่ตอบหมอด้วย ไม่ตอบหมอด้วย ทำแบ๊วใส่หมอด้วยให้หมอตรวจหูไปเลย ถามไม่ได้ยิน ไม่เสียงอาจารย์อย่ามโน เย่เย่สองออเดอร์แล้วเข้าได้ ว่าจะนั่งเล่นซะหน่อย <sighs> ทุกคนอ่ะผมว่าจะนั่งเล่นซะหน่อย สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน ดีเลยใช่ไหมครับ อ๋อไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหม ขอบคุณมากครับ ได้ยินแล้วนะทุกคน ไม่มีอาการใดๆเลยอาจารย์แค่นี้บ๊ายบาย